วิธีตรวจสอบผลการโอนเงิน เยียวยาเกษตรกรผ่านเว็บไซต์ เยียวยาเกษตรกร .com และถ้าหากได้รับเงินโอนแล้ว จะขึ้นสถานะแบบไหน คลิปนี้มีคำตอบแล้วครับ เดี๋ยวเราทำไปพร้อมกันเลยนะครับ
หากท่านคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆ สิ่งดีๆ จากช่อง Mainy Channel ด้วยนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ อยู่กับผม Mainy Channel ครับ คลิปนี้จะแนะนำท่านผู้ชมถึงวิธีการตรวจสอบผลการโอนเงินเยียวยาเกษตรกรนะครับ ผ่านเว็บไซต์เยียวยาเกษตรกร .com และถ้าหากได้รับเงินโอนแล้วสถานะจะขึ้นแบบไหน เดี๋ยวเราไปทำไปพร้อมกันเลยนะครับท่านผู้ชมครับหยิบมือถือของท่านขึ้นมาที่มีอินเทอร์เน็ตนะครับ เข้าไปที่เบราว์เซอร์ Chrome นะครับ เช่นเดิมนะครับเบราว์เซอร์ Chrome กดที่ค้นหาหรือพิมพ์ที่อยู่เว็บด้านบนนะครับ โอเค พิมพ์คำว่าเยียวยานะครับสระเอยอยักษ์สระอียอยักษ์วอแหวน เยียวยาเกษตรนะครับ กด shift นะครับ เกษตรตรอตะกรนะครับกอไก่รอเรือนะครับ dot นะครับ com นะครับ com ก็คือ C นะครับ ภาษาอังกฤษจะเป็นลูกโลกนี่นะครับ C O M นะครับ นี่นะครับผมเยียวยาเกษตรกร .com นะครับ จากนั้นก็กดเครื่องหมายไปเลยนะครับ ค้นหาหรือว่า go นะครับผม รอสักครู่ เว็บไซต์ของเยียวยาเกษตรกร .com ก็จะขึ้นมานะครับตรงนี้ท่านปรากฏนะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ จะเจอสองปุ่มด้วยกัน ปุ่มที่หนึ่งคือ ปุ่มสีเขียว เป็นปุ่มแจ้งช่องทางการรับชำระเงินครับ หากท่านผู้ชมสามารถคลิกปุ่มสีเขียวนี้นะครับ โอเค อันนี้สีเขียวก่อน สีเขียวถ้าหากกรอกเลขประชาชน รหัสความปลอดภัย แล้วกดถัดไปนะครับ หากตรวจสอบหมายเลขประชาชนของท่านแล้วนะครับ และท่านสามารถดูบัญชีรายชื่อ ตรวจสอบรายชื่อได้ แสดงว่าท่านได้รับสิทธิ์ในเบื้องต้นนะครับ สิทธิ์เงินเยียวยาเกษตรกรนะครับผม โอเค แต่ในการตรวจสอบผลการโอนเงินนั้นนะครับ ต้องกดที่ปุ่มสีเหลืองนะครับ อ่ากดเข้าไปเลยครับ โอเค เลขประชาชนก็จะขึ้นมาให้เรากรอกนะครับ รวมถึงรหัสความปลอดภัย ซึ่งก็จะ อ่า refresh แล้วว่าจะแตกต่างกันในแต่ละครั้งที่เราเข้ามานะครับ โอเค ตรวจสอบผลการโอนเงินกรอกเลขประชาชนเข้าไปนะครับ แล้วก็กรอกรหัสความปลอดภัย เดี๋ยวผมกรอกความปลอดภัยก่อนนะครับ เจ็ดสามหนึ่งห้า ของท่านผู้ชมก็จะแตกต่างกันไปนะครับ เวลาทำนะครับผม โอเค แล้วผมก็จะกรอกเลขประชาชนนะครับ โอเคก็เลขประชาชนก่อนนะ ส่วนนี้จะเป็นขอเป็นความลับนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าเป็นข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ เดี๋ยวผมกรอกก่อนเลยนะครับท่านผู้ชมครับ หลังจากที่กรอกหมายเลขบัตรประชาชนเสร็จแล้วนะครับ ให้ท่านเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับผม โอเค เลื่อนก่อนนะครับ นี่จะเจอกับปุ่มตรวจสอบนะครับ คลิกเข้าไปเลยครับ โอเคท่านผู้ชม หากท่านผู้ชมนะครับ ขึ้นสถานะแบบนี้บนจอนะครับ นั่นแสดงว่าตรวจสอบผลการโอนเงิน สถานะโอนเงิน ปุ่มสีเขียว รับเข้าระบบ แล้วก็เขียวอีกอันหนึ่งก็คือโอนเงิน ครั้งที่หนึ่งเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีรายละเอียดข้างล่างนะครับว่าท่านได้รับสิทธิ์ เงินโอนนะครับจำนวน ห้าพัน บาท เมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคม หกสาม อันนี้ได้รับแล้วนะครับ และเกษตรกรท่านนี้ก็บอกว่าได้รับเงินแล้วจริงๆนะครับผมก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ผ่านบัญชีไหนนะครับ โอเค ผ่านบัญชีธกสนะครับธกสหมายเลขบัญชีนี้นะครับ ก็คือเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับ ครั้งที่หนึ่งคือเดือนนี้นะครับพฤษภาคม ครั้งที่สองก็จะเป็นมิถุนายน ครั้งที่สามก็จะเป็นกรกฎาคม หกสาม นะครับสามครั้งครั้งละ ห้าพัน บาท รวมแล้ว หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท โอเคนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับท่านผู้ชมที่ได้รับเงินเยียวยาเกษตรกร .com ด้วยนะครับ ส่วนรายละเอียดทางด้านอื่นนั้น สามารถติดตามผมได้ที่ช่อง Mainy Channel ช่องนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ ก่อนจบคลิปกันไปก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์วิธีการตรวจสอบผลการโอนเงิน แบบในคลิปนะครับ เพื่อให้เป็นประโยชน์ต่อพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรท่านอื่นด้วยนะครับ โอเคลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้นะครับ กับกระผม Mainy Channel ครับ สวัสดีครับ